ที่ผมไปสืบเสาะข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยนะครูบาอาจารย์ที่เล่าให้ฟังเนี่ยถามว่าเอ๊ะอาจารย์ครับอาจารย์ต้องเพ่งไส้เทียนให้ขาดหรือเปล่าครับอ่านี่ถามมานะฮะก็ปรากฏว่าในผู้ที่ไปเรียนกับหลวงพ่อหยอดเนี่ยไม่ได้มีการเพ่งไส้เทียนให้ขาดนะฮะเขาก็จะให้ลูกศิษย์ที่เรียนเนี่ยรับวาจาว่าจะไม่ด่าไม่สาปแช่งใครซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ดีนะฮะเพราะว่าหนึ่งก็คือว่ามันเป็นกุศโลบายให้คนเนี่ยไม่ใช้วาจาเนี่ยไปในทางทุจริตวาจาของเราเนี่ยพูดจะดีมันก็ดีได้พูดให้กำลังใจคนกำลังใจคนก็เกิดแต่จะพูดให้คนท้อแท้ก็พูดได้จะพูดหักกำลังใจคนไม่ให้เดินต่อไปก็ทำได้ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นกุศโลบายของครูบาอาจารย์ว่าเอออย่าทำวจีอกุศลนะครับคำพูดที่เพราะนะก็ยิ่งทำให้สมัครพรรคพวกหรือสมาคมเนี่ยฟังแล้วรื่นหูอยู่แล้วเป็นสุขเนาะคำพูดที่ปรารถนาดีหรือคำพูดที่สามารถเปลี่ยนเหตุการณ์ที่ร้ายกลายเป็นเหตุการณ์ที่ดีได้เขาเรียกว่าปิยวาจานะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ฝากไว้นะเป็นเกร็ดข้อมูลตัวหนึ่งเหมือนกันนะที่ครูบาอาจารย์นี้ฝากฝังไว้กับผู้ที่ปรารถนาจะเรียน